สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำในส่วนของระบบร้านอาหาร Qr Code นะครับ จะมาแนะนำในส่วนของ function จัดการน้ำซุปและจัดการหม้อน้ำซุปนะครับ อันดับแรกให้ลูกค้ามาที่เมนู การตั้งค่านะครับ แล้วก็มาที่เมนู Buffet นะครับ แล้วก็มาทำการจัดการหม้อน้ำซุปและน้ำซุปนะครับ แล้วก็ทำการเพิ่มประเภทหม้อ นะครับ อันนี้เราสามารถใส่เป็นรูปภาพได้นะครับ ใส่เป็นรูปภาพใส่ชื่อประเภทหม้อจำนวนช่องของหม้อแล้วก็ราคาของหม้อ อันนี้สมมุติว่าเราสร้างเสร็จแล้วเป็นหม้อชาบูสองราคาศูนย์บาทมีสองช่องนะครับ ต่อไปจะเป็นการเพิ่มน้ำซุป นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ให้เราทำการใส่ไฟล์รูปภาพชื่อน้ำซุปแล้วก็ราคา เมื่อเราเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาทำการ เลือกที่หน้าแรกนะครับ ตรงนี้ ให้ทำการสั่งเมนู Buffet แล้วก็เลือกโซนโต๊ะนะครับ แล้วก็เลือกจำนวนโต๊ะ เขต Buffet แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับจำนวนลูกค้าที่มากี่ท่าน นะครับ อ่ะทีนี้ก็อ่าจะมาในส่วนของลูกค้านะครับ ให้ลูกค้าเนี่ยทำการสแกน Qr Code นะครับ เพื่อสั่งอาหารนะครับ พอกดเข้าไปจะให้ลูกค้าเนี่ย ทำการเลือกหม้อน้ำหม้อชาบู อันนี้ผมจะทำการเลือกหม้อตรงนี้นะครับ แล้วก็กดทำการยืนยันการเลือก นะครับ ต่อไปจะเป็นประเภทของน้ำซุปที่ลูกค้าต้องการเลือก ช่องแรกนะครับ เป็นน้ำซุปหม่าล่า ช่องสองอาจจะเป็นน้ำดำนะครับ เมื่อทำการเลือกเสร็จแล้วก็กดยืนยันการเลือกนะครับ โอเค กดยืนยันนะครับ และในส่วนนี้ก็คือจะเป็นการเลือกน้ำซุปการจัดหม้อน้ำซุป